แล้วไปดูอ่ะ ก็สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูการทำท่อรถไถ ท่อลงพื้นนะครับ ตัวนี้เสียงอาจจะทุ้มๆหน่อย ครับ ก็ตัวนี้ก็เริ่มจากทำท่อพักก่อนนะครับ ท่อพัก ห้านิ้วได้นะครับนี่ ตัวนี้ท่อพัก ยาวสามสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะ ทำการเชื่อมปิดหน้าหน้าหลังนะครับ ทำการเจาะ หน้าเจาะท้าย วันนี้จะพาพี่น้องมาดูอะไรครับนี่ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูการทำท่อนะครับ ท่อลงพื้น ก็เอามาประกอบเลยนะครับกระท้าย อย่างนี้นะครับ รูเบอเริ่มเลยครับ เดี๋ยวจะแต้มทรงมันก่อน ได้ไหมครับ ต้องตัดอีกไหม ก็อยากได้ทรงแบบไหนก็ตามชอบใจเลยนะครับ ปลายกี่นิ้วปลายสี่นิ้วได้นะครับนี่ ปลายสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ นิ้วนิ้วครึ่งได้ไหมคอท่อนี่
อืมมันเครื่อง ตักลงก็เห็นลูกซุป
อ๋อตัวนี้เหล็ก เหล็กเพลาท่อพญานาคนะครับไปตัดเอามาตัวเก่าครับตัวนี้ ก็ขนาดเท่ากับเหล็กเพลาท่อพญานาคนะครับ ตรงแกนตรงกลางมันนะครับเอามา ปลายท่อนี่ก็อยู่สักประมาณ สี่สิบเซนได้นะครับ ตัวนี้ ก็ยิงใส่พื้นเลยครับตัวนี้ เสียงมันจะออกทุ้มๆนุ่มๆหน่อยนะครับ ไม่ มันจะไม่เสียงเหมือน ท่อเลสนะครับ ตัวนี้ ได้ทรงที่เราต้องการแล้วก็ถอดออกมา เชื่อมข้างนอกนะครับ ก็ จะ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ การออกแบบท่อแบบนี้ แต่ตัวนี้ ออกแบบทำมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตัวนี้แต่ไม่เคย เปิดเผยที่ไหนนะครับ เนี่ยเปิดเผยที่หัวไฟเทคทีมเนี่ยครับ ได้หน้ากากมาใหม่นี่ก็ลอง ลองของนะครับ
ลองหน้ากาก
ลองหน้ากากใหม่ ของเดิมนี่มันสบายเกินครับ ออโต้ครับ เป็นสวมเหมือนหมวกกันน็อกนะครับ ไม่ชอบ ชอบความลำบาก นี่ก็เราจะมาเชื่อม ตัวหน้ามั่งนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำขายึดตรงนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ครับ ขายึด ไม่ให้มันสั่นสะเทือนนะครับ ไปฟังเสียงกัน โอ้ครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับเนี่ย อัดไหมอัดไหม ตรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ อี ที เก้าสิบห้า นะครับ ใส่ล้อช่วยแรง อี ที แปดสิบ นะครับ ก็แค่ไว้วิทน้ำเบาๆนะครับ น่าจะพอแล้วมั้งครับ ก็นี่เป็นท่อสูตรทางเรานะครับ ต้นตำรับครับ ท่อลงดิน เป็นเหล็กธรรมดานะครับ เหล็กดำธรรมดาครับ เพื่อเป็นแนวทาง พี่น้องนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็เอามาฝากท่อสูตรหัวไฟเทคทีมนะครับ สวัสดีครับ